ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie อินเวอร์เตอร์ตัวสีเงินรุ่น 1,000 วัตต์ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดตรัง ลูกค้า แจ้งว่ามีอาการ error ไม่ run ได้แกะ ตัวเครื่องดูแล้วพบว่า มีฟิวส์ขาดแล้วก็ MOSFET ช็อตนะครับ ก่อนจะเสียลูกค้าแจ้งว่าพัดลมหมุนช้าด้วย ให้ตรวจเช็คพัดลมด้วย นะก็อันนี้ลูกค้าก็ตรวจเช็คแล้วเนาะฟิวส์ขาด นะฟิวส์ขาด MOSFET ช็อตก็เดี๋ยวมาแกะซ่อมกันเลย ครับก็ถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คนะครับ มี MOSFET ช็อตนะฮะ แล้วก็ฟิวส์ขาดช็อตดำเลยนะครับ MOSFET ตัวที่ช็อตแล้วก็ฟิวส์นะ เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาทดสอบเครื่องกัน ครับเปลี่ยน MOSFET และฟิวส์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำการวัดสัญญาณที่ MOSFET ทางฝั่ง AC ทั้ง 4 ตัวนะฮะรูปแบบสัญญาณก็ เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ 50 เฮิรตซ์ปกติทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ run เบื้องต้นดู โดยการป้อนแรงดัน DC ที่ 42 โวลต์ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ถ้าตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติ จะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ 100 วัตต์นะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องเริ่ม run แล้วนะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ที่ผลิตได้นะ สูงสุดอยู่ที่ 105 วัตต์นะครับ ดูอีกรอบหนึ่ง ครับสูงสุดอยู่ที่ 107 วัตต์นะฮะก็ผลิตไฟได้เกิน 100 วัตต์ แสดงว่าตัว grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็ test ที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าจะปกติหรือเปล่า ครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มา test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ ครับ ปรับ กระแสที่ 18 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์ ถ้าตัว Grid Tie Inverter run ทำงานได้ปกติ จะต้องผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ600 วัตต์ ตอนนี้เริ่ม run แล้วนะครับ แต่ดูกำลังวัตต์สูงสุดนะฮะ607 วัตต์นะฮะสูงสุด ดูอีกรอบหนึ่ง623 วัตต์622 วัตต์โอเคนะฮะตัว Grid Tie Inverter run ผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยว ลองเช็คพัดลมลูกค้าบอกพัดลมหมุนช้าหมุนฝืดนะ เดี๋ยวลองดูหน่อย พัดลมปกตินะครับทั้งสองตัวเลย ตัวพัดลมทำงานได้ปกติทั้งสองตัวนะครับพัดลมไม่มีปัญหา ก็โอเคฮะ Grid Tie Inverter ตัวสีเงินตัวนี้อาการ เออร์เลอร์ไม่ run นะครับสาเหตุมาจาก MOSFET ทางฝั่ง AC ช็อตฟิวส์ขาด นะครับส่วนต้นเหตุไม่ทราบเหมือนกันนะ อาจจะมาจากระบบไฟฟ้า นะครับระบบไฟฟ้าไม่เสถียรไฟตกไฟกระตุกไฟดับ หรือว่าปลั๊ก AC หลวมนะฮะก็ทำให้ MOSFET ทางฝั่ง อินเวอร์เตอร์ช็อตได้นะครับ ตัวนี้แก้ไขเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์นะฮะตัวเครื่องกลับมา run ทำงานได้ปกตินะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิป ผิดพลาดกันใดขออภัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ